สวัสดีครับคุณผู้ชมครับข้าวหลามมาแล้วนะครับผมช่วงบ่ายๆแบบนี้พาคุณผู้ชมมาดูนะฮะอีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่ต่อเนื่องนะครับกับน้องข้าวข้าวแล้วก็น้องข้าวเม่านะครับผมที่ ให้ดูไว้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการดูดไขมันนะครับบริเวณต้นขานะครับผมสำหรับท่านไหนนะฮะที่มีขานะครับผมด้านนอกไม่ใหญ่แต่ขาด้านในใหญ่นะครับผมหรือว่าขาด้านนอกใหญ่ข้างในไม่ใหญ่นะครับผมก็สามารถที่จะมาดูดไขมันที่นี่ได้นะครับผมการดูดก็จะทำไปอย่างที่ไปแบบนิ่มนวลแบบนี้นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ออกมาคุณจะเห็นตามสายเลยว่าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับผมนะฮะเนื่องจากว่า เครื่องมือของเรานะครับคือ Vaser Smooth Gen 2 นะครับผมที่นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกานะครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับผมที่จะสามารถหลีกเลี่ยงนะครับผมการทำลายเส้นประสาทแล้วก็เรื่องของการที่ดูดเอาเลือดของคุณออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะทำให้นะครับผมได้ประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับผมสวัสดีพี่ใหม่ครับผมแฟนตัวยงคุณหมอทำ น้ำทำหลายอย่างมากอ๋อหมายถึงว่า หมายถึงว่าคุณใหม่ทำหลายอย่างหรือว่ายังไงฮะเอาใหม่นะครับผมโอเคนะครับผมนี่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ตื่นมานะครับผมก็จะไม่รู้สึกเพลียไม่รู้สึกเจ็บตัวนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูดเอาเลือดออกมาด้วยนะครับผมนะฮะสามารถกลับบ้านนะครับก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับผมนะฮะนี่การดูดแบบนี้ก็สามารถคุณก็สามารถที่จะเดินได้ตามปกติเลยนะครับนะฮะไม่ได้พักฟื้นนานนะครับผมแล้วก็การดูดนะครับใช้วิธีการนะครับที่เรียกว่าการให้ยาสลบครับ พอให้ยาสลบคุณหมอก็จะสามารถนะครับผมที่จะดูดได้ถูกชั้นนะครับผม สวัสดีพี่รณพรด้วยนะครับผมสวัสดีพี่มดนะครับสวัสดีทุกท่านเลยการดูดในชั้นไขมันมีข้อดียังไงหนึ่งนะครับผมหลังดูดแล้วก็ ขาของคุณจะไม่รู้สึกว่ามันบวมมันช้ำนะครับผมนะฮะแล้วก็จะไม่เป็นคลื่นส้มการเป็นคลื่นส้มเกิดจากนะครับสาเหตุการใช้ยาชานะครับผมนะฮะหรือว่าการดูดโดยการที่คนไข้เนี่ยไม่ได้สลบนะครับผมหรือระงับความรู้สึกอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดนะครับผมการที่คนไข้รู้สึกเจ็บรู้สึกตัวนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณหมอไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับผมแต่อย่างที่คิวคลินิกของเรานะครับผมนะฮะคุณหมอให้ยาสลบไปเลยนะครับนอนหลับไปเลยไม่รู้สึกตัวไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ประสิทธิภาพมากแน่นอนนะครับโอ้โห น่ากลัวจะไม่น่ากลัวครับคุณมิวครับให้ได้ดูกันแบบนี้เลยเนาะจะได้แบบว่าเห็นเป็นภาพนะครับผมนะฮะเห็นภาพเลยเวลาที่ตัวเองอยากจะมาทำนะครับผมสวัสดีคุณไม่สวยแล้วไงจริงใจแล้วกันนะฮะใครที่นะครับผมอยากดูดไขมันกดหนึ่งเข้ามาเลยนะครับสวัสดีคุณอำนาจด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูไปในทางนี้นะฮะ นี่ครับผมซูมไปไกลๆนู่นนะครับผมจะเป็นเครื่องนะครับ Vaser Smooth Gen 2นะครับผมก็คือเครื่องสีฟ้าแบบนี้นะครับผมส่วนที่ท่านเห็นอยู่ในนั้นนะครับก็คือโถนะครับที่จะไว้เก็บไขมันของคุณลูกค้า บางคนก็ดูดทิ้งเลยก็ได้นะครับผมบางคนที่อยากจะเอามาเติมที่หน้านะครับผมก็สามารถเช่นเดียวกันแต่มันต้องผ่านกระบวนการอื่นๆก่อนที่จะนำมาเติมนะครับไม่ใช่ว่าดูดออกไปแบบนี้แล้วมาเติมได้เลยนะครับผมนะฮะนี่ก็เพิ่งเริ่มดูดนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับผม นะฮะก็จากที่เห็นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็จะได้เห็นว่านะครับผมขาข้างนี้แล้วก็อีกขาอีกข้างหนึ่งนะครับมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยใครอยากจะดูนะครับผมความแตกต่างนะครับผมใครอยากจะเห็นความแตกต่างของขาข้างซ้ายที่ดูดไปแล้วกับขาข้างขวาที่ยังไม่ดูดนะครับผมกด1กันเข้ามานะครับผมกด1กันเข้ามานะฮะถ้ามีคนอยากดูมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาวิดีโอนั้นมาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะไปหาวิดีโอนั้นมาให้ดูเลยสวัสดีพี่สุปราณีสวัสดีพี่ใหม่สวัสดีพี่รินนะครับผมนะฮะเข้ามารับชมนะครับผม การดูดไขมันก็เหมือนการ เล่นดนตรีนะครับเหมือนคุณหมอจำบอกไว้นะฮะเหมือนการสีไวโอลินนะครับทำไปช้าๆทำไปอย่างไม่ใจร้อนทำไปอย่างใจเย็นแบบนี้นะครับผมได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วนะครับผมนะฮะปลอดภัยด้วยนะครับผมปลอดภัยในมือหมอนะครับผมทั้งหมอดมยาแล้วก็ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางครับผม แบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจอยากดูดไขมันเริ่มต้น 9,900 บาทนะครับผมโทรมาเลย 0834291999 นะครับจองโปรดีๆไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลินิกก็เปิดเราก็มาสวยกันเลยนะครับผม 0834291999 แล้วก็ที่ inbox นะครับผมท่านสามารถสอบถามข้อมูลได้หมดเลยว่าส่วนไหนสามารถดูดได้บ้างนะครับแค่ขานี่ก็ดูดได้หลายส่วนแล้วนะขานอกขาในขาหน้าขาหลังนะครับผมหน้าท้องก็ดูดได้นะครับคอก็ดูดได้เหนียงก็ดูดได้แขนก็ดูดได้นะครับอยากดูดส่วนไหนปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ